ครับสวัสดีครับผมก็สวัสอ่าสวัสดีวันหยุดสงกรานต์นะครับ
ดีครับ
อ่าใครที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกนะครับ ส่วนน้าคนไหนที่ตกปลาก็ขอให้มันหมานร่ำๆรวยๆนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็มาตกปลาเหมือนเดิมกับน้าปองเหมือนเดิม บ้านช่องไม่กลับนะ
ครับผม
<laughs> เออมาวันนี้ก็มาทริปป้าอ้อยนะครับ แถวหัวไผ่ อ่าใกล้แถวแถววัดเนินเนินตะมากนะครับ เป็นทริปวันหยุดเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า วันนี้จะมีแต้มไหม น้าปองตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
เอาแค่ได้ตัวก็พอแล้วครับ
เอาแค่รอดแห้วเนาะเออเอาสนุกสนุกนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันเดี๋ยวรอเวลากัน เริ่มตกเจ็ดโมงนะตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบแล้วเดี๋ยวรอสมาชิก นานานักตกปลาก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็สมาชิกก็ประมาณยี่สิบยี่สิบยี่สิบสามท่านนะ ไปครับเดี๋ยวไป รอลุ้นกัน
โรยยาจนเกลี้ยงอะถ่ายหนึ่งดิ ปล่อยปลาได้สองอาทิตย์เย็ดแม่ปลาช่อนมาจากไหนวะ
แล้วครบเชื่อไหมป้าไปเอาออกมาเป็นร้อย บอกพี่ป๋อมอ่ะ
เป็นร้อยนี่ไอหนึ่งก็ตกมาเป็นร้อยแล้วมั้ง
ไปตีออกมาก็เป็นร้อยอ่ะ
สี่สิบห้าสิบตัวเองพี่ กูตก
แม่งออกอีกคอกเนี่ย
กูตกกำจัด
ออก อีกคอก
กำจัดตัวกินกุ้งให้มึง
คอกใหม่ คอกใหม่ ได้หลายเดือนแล้วเนี่ย
มีเวลาถ้ามีเวลาก็ไปกันหนันกันแล้ว
แล้วแล้ววันนี้ผมไม่ได้วิทแห้งด้วยนะป้าอ้อยผมลากปลาเอา เพราะผมเลี้ยงเอากุ้ง ปลาช่อนตัวไม่โตแต่ขอให้หนึ่งมันก็ได้ตัวสองขีด สามขีด
แว้นเอาออก
หนึ่งตีปลา
มันก็
ได้
ยาง
มีแต่ไซส์นั่นแหละ
ไอ้นะพบ
ก่อนผมเอากุ้งเกี่ยวเบ็ดกันเลยกุ้งเป็นๆเกี่ยวเบ็ดโยนกันเลยถามอ้อย
ดักยกกุ้งยกกุ้งตีกันน่ะ
ยกยอยกยอเอากุ้งไปตกกันอ่ะ
ยกตีห้าหกตัวไปแล้ว
ปลานิลตวงโลแปดโลเจ็ด โลหก ให้ป้าอ้อยจับกินหมด
ให้พ่อแต่กินทั้งบ้านเลยพี่ป๋อม
ใหญ่เกิน
พ่อพี่ แล้วก็ลูกพี่ลูกน้อยลูกอาแจกหมด
ปลานิลเนี่ยพอเกินโลสองโลสามแล้วแม่งเป็นปลาโบ้ไม่มีราคาเลยโลสามสิบบาทสามสิบห้าบาท แต่ถ้าว่าโลหนึ่งโลสองก็โลสี่สิบกว่า ตกก็
กัดเดี๋ยวส่งก่อน ขอหาตัวก่อน โอ้โหโทษทีนะ
ไม่ใช่ต้องกระจกกับ
อืมมันจังหวะมันโดดพอดีไง
ปล่อยนะ อ่ะตรงนี้ปล่อยจบเลยนะ
ยกไว้ไปตักไว้
เออยกเลยก็ได้เดี๋ยว
มีสวิงไหมคะ
ไม่เป็นไรป้า
อืม
รอดแล้ว
แล้วนั่นแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งป้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอออย่าดิ้นเอาคิ้วเฉยก็ได้ลูกเดี๋ยวมันดิ้นใส่มือ ขอบคุณค่ะ
ยังว่าปล่อยเหยื่อตกไป
หันมาหันมาตกใจผมพอดี
เออ รอดแล้วนะครับ กว่าจะหาเจอแต้มแรกนะ ปาไปเกือบแปดโมงแล้ว
สองปอนด์หลุดไปสองแล้ว
หลุดหนึ่ง หลุดหนึ่งได้หนึ่ง ถือว่าโอเคอยู่ ตัวตัวแรกอะผมส่งส่งกะจะเอาคลิปไง มันดัน
หลุดบ่อย
หึ
หนึ่งตัวนี้
ใช่มันดันกระโดด นะครับหาแต้มต่อไป ปลาเริ่มกัดแล้ว
จะมาจับอ่ะ
ชวนเห็น ที่ป้าขนปลานินชวนผมมาตกปลานินอยู่เนี่ย
หมดแล้วครับ
ตกปลานินขายกันดีกว่า
ปลาราคาดีตอนนี้ปลา
ยังบอกยังพูดกับไอเอสอยู่ว่าน้ำพบมีที่ขายทำไมไม่มาตกปลานิล
ปลาปลาราคาดีคือหกเจ็ดแปด
อืมกัดไม่โดนอีกแล้ว เม็ดขึ้นเลยฟองเลย กัดโคตรเบา
จวดอย่างนั้นมันต้องเอารถกระบะ
น่าจะตัวเล็กอะมันโฉบ
อืม
มาตกนะมึง
โอ้โหแล้วบอกผมที่นะแค่เบ็ดเปล่าๆหยอดยังยังแดกอ่ะ
กัดตึก
ตัวใหญ่ไม่ค่อยรอดหรอกตัวเล็กนี่แม่งโฉบ
เบาๆอ่ะ <laughs>
ไม่ไม่ค่อยถูกมัน ไอ้ตะฟองไม่เจ็บ
เม็ดขึ้นตึก
ยังถึงบอกไง
วันนั้นก็แว้นก็ขึ้นเยอะนะต้อย
ฮะ
วันนั้นก็แว้นก็ขึ้นเยอะนะ วันนี้แว้นก็ยังเยอะอีกเนี่ย
มันกี่ตัวละแฟนอ่ะ
เฮ้ยวันนั้นวันแรกที่ตกอ่ะ แว้นยังขึ้นอยู่เลย
นะเวลามันจะกินตกลงน้ำไม่ก็กัดเลย
เกี่ยวหลังปลานินเปล่านะ
ปลาให้เอล
เฮ้ยปลาช่อนนั่นน่ะ
นั่งสอยปลาเม
ทอด ทอดนิน
โอ้เต็มปากเลย
แม่งลงไปสู่ปากพอดี
ปลานินกิน
ไม่ได้
แบกเบ็ดอะ
อย่าหลังนะครับเข้าปากแท้
ที่หมายมีเนื้อ มีปลาราคาเนี่ยถ้าไซส์นี้นะเอาไปแพปลานะ
ตีหมด
ตีเป็นปลาเค็มหมด ตีปลาเค็มหมดอะมันหอม
ไอ้ทอดไม่มีเนื้อน่ะ
ปลานกสันหลังโนอย่างนี้แต่บอกผมเนี่ยโน ตัวสั้นแต่แม่งหนักที่หาย
หลังนั้นน่ะว่านะพก
ไอ้ปลาพวกนี้มันไม่ใช่ปลาปลาหมันบ้านเราไงของผมมันหมันพันธุ์ หมันต่อ
ไหลใหญ่ๆอะ
เวลาเห็นปลาอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปแพ้แม่งตีนปลาผอมหมด
แต่วันนั้นนะพี่ที่แล้วได้ไปอ่ะ คนละสามคนรวมร้อยกว่าโล
เนี่ย
เอาไปให้ร้านไปบ้านป้าเขาคั่วต้องดูตัวก่อนอ่ะคั่วผอม ถ้าทำแล้วเนื้อมันแห้ง
ปลา เนี่ยปลาไซส์เนี่ยโลยี่ห้าบาทเอง ยี่ห้าบาทยี่ห้าบาทยังไม่อยากจะซื้อเลย
เขาเผลอไม่ถึงด้วย
แม่งตีเป็นปลาเค็มหมดอ่ะปลาผอม ตัวสี่ขีดก็จริงนะแต่ว่า มันผอมมาเวลาพอทำเนื้อออกมาแล้วมันไม่ได้ เอาไปขายตลาดมันก็คนก็ไม่ไม่ซื้อ
เอา
อืมมาแล้ว
โดนแล้วนะพบ
ตัวแรกมาแล้ว
พบรถเวียงมาแล้ว
ไม่ปล่อยด้วยตัวแรก
เรียบร้อยเรียบร้อย
เพราะเคยมีประวัติ
เก็บให้หมด
โอ้เนี่ยแหละกินอร่อย นี่กำลังหวานๆเลย
แม่งโตกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้แล้ว
แกงหน่อไม้ส้มเนี่ยรุ่นเนี้ย
ปลาเค็มปลาเค็ม
นี่แหละ
ตัวเล็กไม่ขายนั่งเฉย
ปลาเค็ม
บอกว่ากระป๋องกับตัวไซส์นี้
เขามีประวัติต้องเก็บไว้ก่อน
เขาแล้วพบไม่ให้ขาย
ประวัติมันมี
ผมบอก ตัวหนึ่งตัวสองอ่ะ หมดเลยเงียบ
นี่มาอีกแล้ว
โดนโดน เสียที่ตัก
เอาอัดมาเลยอัดเลย
ลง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 ไปนู่น
ไหลกับไปโลแล้ว
มาตัวสอง
ตรงไหน
นี่นี่ลงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 โหเต็มปากอยู่
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแนวตักเลย
เอาจะไปบีบลงเองเนาะ เออแจ๋ว
เดี๋ยว โอ้ยแนวตักเลย
ไปล็อกไปเลยได้เหรอ
เฮ็ดอันไหนเนี่ย
ไปล็อกไปแล้ว
โอ้ยมันจะหลุดเลย
ยังไม่ใหญ่พอ ยังไม่ใหญ่พอ
ยังไม่ใหญ่อะตัวเนี้ย
ยังไม่ใหญ่ค่ะ
ครับ
หมุนหาล็อกล็อกบักโดด
ครับ
เดี๋ยวทำปลาเพื่อนหลุด
โอเคตัวที่มันไม่หลุดล็อกดูดิ เต็มปากเลยตัวเนี้ย นี่ครับตัวสอง
กูล็อกแล้วทีนี้
แปดโมงเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ
การทำที่ตัก
ผมล็อกไว้เลยได้เหรอ
มันลงไปได้อยู่
ฮะ
ผมลงไปตักก็ได้อยู่
นี่ไง
เออเออไม่นึกว่าแต่เป็นรุ่นเลยไอ้ดึง
ล็อกแล้วนี่ ไม่ไม่
ดึงด้ามออกได้
ใสสวยเลยครับตัวนี้
ถ้าได้ก็แค่นี้ก็พอแล้วตัวมัน แปดขีด
ตึงเลยตัวนี้ตึง
วางเขาวางกันก่อนนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
กลางตอนนี้นั่งกินแห้ว
เขาลุกไหม
ไม่ไม่ไม่ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นมา เดี๋ยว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  บองมันพันว่ะ เอา
เอ้าใสสวยซะด้วย
หลุดพอดี
มาแล้วครับ เท็กซัสสองลิตร
โซ่ดิ
มาแล้วนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้าง ไซส์ดีเลยครับ
กัดอะไรครับ
ขอถ่ายไว้เนาะไปส่งป้าไป
กัดอะไร
กับเท็กซัสครับผม
โชว์กล้องเลย
ตอนเนี้ยปลาช่อน
แหม
เท็กซัสเต็มปาก
จับสวยๆดิ
เหยื่ออยู่นี่
ใครว่าไงที่ห้าที่ห้าตัวสวย
ประมาณโลหน่อยๆครับผม
ได้ยูโร ครับใสสวยเลย เริ่มมาแล้วนะ
ครับผม
ไปเก็บ ใหญ่ครับตัวเนี้ย เอ้ย โอ้ยสายสองต้องมี
ไปสองว่ะ
เอาจุ่มจุ่มจุ่ม โอ้ย
เออตัวนี้เลย สองห้ามั้งเนี่ย
ได้บอกแล้วตัวเล็กลงแล้วใหญ่มาแล้ว
โอ้ หัวทั้งหัวเข่าเลย
เต็มปาก จะถ่ายรูปให้หน่อยตัวนี้
ตัวเนี้ยเหรอ
โอ้ เพิ่งเคยเห็นปลาไซส์นี้
เพิ่งเห็นจริงเหรอโอ้ยคลิปนะพี่ป๋อมนะ
ใหญ่จัด ใหญ่จัด
สี่โล สี่โล
สี่โลเลย
จริง
อุ้ยสองห้าได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
น่าจะถึง
ไม่ถึงไม่ถึงบอกเลย
ถึง
โอ้
สองโล
ยตกขาเลยทีเดียว ตัวมันสั้นอย่างเงี้ยหนักนะ อืมหนักเลย
นี่อ้วน
อ้วนขนาดไหนดูท้องมันดิ
เหยื่อหายไปเลย
โอ้ยไม่รู้ป้าจะถ่ายท่าไหนดีไม่จ่อดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าจ่อ
ป้าผมบอกให้ไหมถ้าป้าน่ะป้าถ่ายมุมนี้มุมมุมนี้
ไหนคะ
นี่อย่างนี้แล้วจะดูใหญ่มากเลยเห็น
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะป้าไม่ชอบถ่ายรูปปาเวอร์เนี่ยไกลลิบเลย
ตัวนี้มันใหญ่จริงไทยไงก็ใหญ่ตัวนี้
เนี่ย
ฟองไทยหน่อย
ดู ถ่ายไกล
โอ้โห
ถ่ายไกลๆ
เริ่มเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าเมค
แน่นอนนะ
ใหญ่จัดเลยตัวนี้ เอาเร็วรถมา หนึ่งสอง
ไอตัวยาวยาว คราวที่แล้วเนี่ยทั้งยาวทั้งใหญ่อ่ะ
เช เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่สามนะ น่าจะมีสองตัวเนี้ย ไปครับหาต่อไป
ไอตัวนี้แหละตัวจิบดูนี่แหละผมว่านะ
เออ
แจ๋ว
มันชั่งไม่ได้อะปะ น่าจะโลเศษๆตัวที่ไร
แปดเก้าสอง
ตัวนี้น่าจะมีโลกว่า โลสองโลสามแล้วเนี่ย
ไม่แห้วแล้วครับวันนี้
ไปครับ ครับก็กลับแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะ สู้ถึงบ่ายสามนะ ฝนมา บ่ายสองครึ่งพอดีเนี่ยผลงานครับ คนละ ได้สามตัวนะ นับปองได้สองสองตัวปลานิลคนละตัว ไซส์ใหญ่ๆนั่นนะครับตึงๆเลยตัวนี้ตัวนี้น่าจะมีสองนะครับ ไปครับเก็บของกลับบ้านกัน ฝนมาเดี๋ยวหนีฝนก่อนเดี๋ยวฝนหนีฝนไม่ทัน ก็กลับแล้วนะครับฝนมาพอดี กะจะขยี้สักบ่ายสามนะตอนนี้บ่ายสองครึ่ง
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับ
พายุมาลมแรงดูนะครับ ต้องมาปิดในรถนะ ครับ ฝนมาพอดีเลยเกือบหนีไม่ทัน ครับก็ได้ไปคนละผมได้สามแต้มนะ น้าฟองได้สองแต้ม ปลามันเป็นที่บ่อซ้ำนะครับมันกัดยากหน่อยเคี่ยวหน่อย คือยังดีที่ มีตัวนะครับ
แต่ถือว่ายังดีอยู่
ถือว่ายังมีแต้มกลับบ้านนะครับ ไปทำกินช่วงวันหยุดสงกรานต์ ครับทริปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ก็ขอบคุณทุก การติดตามการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับทริปเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับผม สวัสดีครับผม
ครับ